สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็แดดร้อนร้อนคือเก่าหั้นล่ะ ฝนก็บ่ตก ป้าเดือนก็เลยว่าสิมาเว้านิทานให้ฟังจักเรื่องก่อนสิได้ไปทำงานต่ออีกเนาะค่ะเนาะ คันฝนตกก็สิดีอยู่ อันนี้ฝนบ่ตก เบิ่งออกไปข้างนอกแดดคักแดดแน่ให้ ฮ้อน มื้อนี้ป้าเดือนก็อาบน้ำหลายรอบแล้ว เข้าเรื่องเลยเนาะค่ะเนาะ เรื่องก็มีอยู่ว่า มีครอบครัวหนึ่ง ลูกกำลังใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาว เรียนหนังสือเก่งเก่ง ผู้แม่ก็อยากให้ลูกไปเรียนกรุงเทพฯ ลูกชายก็เลยมักสาวซั้นเดะ พอเลิกโรงเรียนมาก็ออกไปนา ไปจูงงัวจูงควายซอยพ่อแม่เข้ามาเนาะ เด็กน้อยสมัยแต่กี้เลิกเรียนก็สิไปต้อนพ่อต้อนแม่ คันผู้ใดรู้จักความ พ่อแม่ก็เอาควายเอางัวไปนา สั่วสิกลับมาก็ค่ำ เลิกเรียนแล้ว เฮ็ดการบ้านการหยังแล้ว เขาเจ้าก็ไปหาพ่อหาแม่อยู่นาเนาะค่ะเนาะ สมัยแต่กี้ เพราะว่าไปเก็บปลาขี้คาด เวลาเลิกโรงเรียนแล้วก็ไปเก็บปลาขี้คาดกัน ยามเวลาคาดนา ยามมื้อเช้าสิได้ดำนาเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ก็ไป ลูกเขาเจ้ารู้จักความก็ไปซุเช้าซุแลง มื้อหนึ่งก็เลยย่างไปนำทาง กำลังเป็นบ่าวน้อยเนาะ ไปเห็นผู้สาวก็เลยถามว่า เจ้าไปไสว่าซั้น ก็สิไปนาพู้นล่ะว่าซั้นว่า นาเจ้าอยู่ทางใดล่ะ ก็เลยว่าพู้นอยู่เลยหัวนาเจ้าไปพู้นล่ะว่าซั้น ก็คุยกันไป มื้อแรกเห็นผู้สาวก็ดีใจ คิดมักหึมหึม ผู้สาวก็ทรงสิมักผู้บ่าวอยู่ บัดทีนี้ก็มาถามว่าเจ้ามาแล้ว เจ้าเมือเวลาใดว่าซั้นว่า ก็เลยว่า ค่ำๆ จักหน่อยพู้นล่ะ ไปเอางัวเอาควายนำอีพ่อข้อยก็เมือดอก ว่าซั้น ถามกันคุมื้อคุมื้อก็เกิดความฮักความมักกัน บัดพอวันเสาร์วันอาทิตย์ทีนี้ พ่อแม่ก็เลยให้ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ผู้สาวก็ไปเลี้ยง ผู้บ่าวก็ไปเลี้ยง ไปเลี้ยงแล้ว ยามมื้อเว็นก็กินข้าวอยู่เถียงนาน้อยนำกัน เกิดความมักความฮักกัน พ่อแม่ก็บ่ทันรู้จักดอกว่าลูกชายมักสาว ผู้สาวก็มักผู้บ่าวคือกัน มันอยู่คนละหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ อันนี้ไล่งัวไล่ควายมาก็มาเลี้ยงในท่งไร่ท่งนานำกัน มื้อใดก็มาเห็นกัน ก็คุยกัน ก็เลยฮักกัน บัดทีนี้ มื้อ หลายมื้อต่อมาก็เลยถามผู้สาวว่า เจ้าเรียนต่อบ่ว่าซั้นว่า บ่ ข้อยบ่ได้เรียนต่อดอกว่าซั้น ผู้บ่าวเลยบอกว่าข้อยสิได้ไปเรียนต่อพู้นเดะ กรุงเทพกรุงไทพู้น แม่ข้อยสิส่งไปว่าซั้น เลยว่า โอ้ย คันไกลปานนั้นเราก็สิได้พรากจากกันเท่านั้นแหล้ว ว่าซั้น เจ้าอย่าลืมข้อยเด้อว่าซั้นว่า ผู้บ่าวเลยว่าบ่ลืมดอก ข้อยบ่ลืมเจ้าดอกว่าซั้น บัดพอหลังจากนั้นมาผู้บ่าวก็เลยได้ไปเรียนอยู่ในกรุงเทพกรุงไท ผู้สาวก็ท่าลองลองอยู่ แต่ก็ไคอยู่ได้เขียนจดหมายมาหากัน เขียนมาก็ดีใจก็อ่านจดหมาย บัดทีนี้มันหลายปีเข้าหลายปีเข้าเนาะ ทีแรกก็ส่งจดหมายมานี่ก็ห่างออกห่างออก ผู้สาวพอใหญ่เป็นสาวมาพ่อแม่ก็เลยให้แต่งงาน ก็เลยแต่งงานใหม่ ผู้บ่าวก็ได้ถึงเวลาเรียนจบปริญญาหยังแล้วก็เลยสิกลับมาหาผู้สาว ก็เลยว่า แม่ข้อยสิไป แม่ก็บ่รู้ว่าลูกชายมักสาวเนาะ ก็ข้อยสิไปหาผู้สาวข้อยเด้อแม่ อยู่บ้านนั้นบ้านนี้ว่าซั้นว่า ไปแล้วก็เห็นเขากวยลูกต่องแต่งต่องแต่งอยู่ เพิ่นก็เลยไปยืนคอตกอยู่ ว่า โอ้ย นี่ล่ะน้อ ว่าซั้นว่า คือเขาว่าล่ะเนาะ คันเราหนีไกล คือเขาก็บ่ได้ฮักเดียวใจเดียว เขาว่า จากนารีไปหลายมื้อก็เป็นอื่นคือเขาว่าล่ะ บัดนี้เศร้าก็เลยกลับมาหาแม่เลยว่า โอ้ย ไป เพิ่นก็เอาเมีย เพิ่นก็เอาผัวแล้วเนาะแม่เนาะว่าซั้น ข้อยยังบ่ทันได้เมียเลยว่าซั้นว่า บัดทีนี้ผู้บ่าวก็เลยว่ากับแม่ว่าสิตัดสินใจไปบวช สิบ่สึกจักเทื่อว่าซั้น ความอกหัก บัดทีนี้ผู้เมีย แม่ก็เลยว่า โอ้ย อย่าคิดจั่งซั้นเถาะบักหลา แม่ก็บ่มีผู้ใดเรียนจบมาแล้วก็ตั้งหน้าทำมาหากินซะ อย่าไปคิดอิหยังเถาะว่าซั้น เราบ่แม่นบุญวาสนาร่วมกัน คันบุญวาสนาเราร่วมกัน เราก็บ่ได้พรากกันดอกว่าซั้นว่า บัดนี้ผู้ลูกชายก็เลยมาคิดได้ก็เลยว่า สิตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน ก็เลยสิไปสอบ สอบได้ก็ได้เป็นเจ้านายนายโตพู้นล่ะ บัดทีนี้ ก็เลยบอกแม่ว่า ต่อไปสิบ่ได้คิดอิหยังแล้วล่ะว่าซั้น เพิ่นก็ได้อันนั้นแล้ว เพิ่นก็ได้ผัวแล้ว ลูกก็สิตั้งใจทำงานดอกแม่ว่าซั้น ส่งเงินส่งทองมาให้ นี่ล่ะ คันนั้นคือเขาว่าหั้นล่ะ 3 วันจากไกลก็นารีก็เป็นอื่น คือเขาว่าหั้นล่ะ คันเราเฝ้ากันอยู่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ คันไปทางอื่นนั่น เขาก็นึกว่าสิบ่มาหาเขา เขาก็ตัดสินใจเอาผู้ใหม่ นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า คันได้พรากจากกันมันก็เป็นอื่นคือเพิ่นว่าหั้นล่ะ บ่แม่นเนื้อคู่ก็บ่ได้กันเนาะค่ะเนาะ ก็เลยจากกันไป เดี๋ยวป้าเดือนสิได้มาเล่านิทานเรื่องใหม่ให้ฟัง เอาตอนนี้ก่อนเด้อค่ะ ว่าป้าเดือนสิไปทำงานก่อน ปลอดภัยจากโควิดเบิดซุคนเด้อค่ะเด้อ อากาศร้อนฮ้าย ป้าเดือนไปทำงานก่อนบัดนี้ เอา หวัดดีค่ะ